안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ BLACKPINK กับแม่ Lady Gaga นั่นเอง ในการแสดงร่วมกันที่ทำเนียบขาวนะครับซึ่งโชว์เนี่ยได้ถูกยกเลิกไปแล้วในครั้งนี้ แต่ว่าการประชุมเนี่ยก็ยังมีอยู่ตามปกตินะครับซึ่งจากประเด็นดราม่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทำให้โชว์พิเศษนะครับที่แฟนๆก็ลุ้นกันอยู่ระหว่างแฟนคลับของ BLACKPINK แล้วก็แฟนคลับของ Lady Gaga เนี่ยจะได้แสดงร่วมกันจริงๆไหมสุดท้ายแล้วโชว์พิเศษช่วงนี้เนี่ยก็ถูกยกเลิกไป แต่ว่าในตอนนี้ดูเหมือนจะมีการแถลงออกมาใหม่นะครับว่าการแสดงร่วมกันระหว่าง Lady Gaga กับ BLACKPINK ที่ทำเนียบขาวนั้นอาจถูกยกเลิกไปแล้ว แต่ว่าจะถูกนำมาพิจารณาใหม่อีกครั้ง ในงานอื่นๆต่อไปที่มีความเกี่ยวข้องกันระหว่างสหรัฐแล้วก็เกาหลีใต้นั่นเองนะครับ เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ โดยในการรายงานครั้งใหม่นี้ได้บอกว่าในตอนนี้จะเป็นการครบรอบ 70 ปีของความสัมพันธ์เกาหลีอเมริกา ถึงแม้ว่าโชว์ระหว่าง BLACKPINK และ Lady Gaga นั้นจะได้ถูกยกเลิกไป แต่การโชว์ร่วมกันของทั้งสองอาจจะยังนำมาพิจารณาได้ใหม่ในงานอื่นๆ นั่นเองนะครับ งานอื่นๆที่ไม่ใช่งานนี้ที่จะมาถึงในเร็วๆนี้ แต่ว่าอาจจะเป็นงานครั้งต่อๆไป เพราะในปีนี้ก็มีแพลนที่จะจัดงานขึ้นมาอีกหลายครั้งหลายงานกันเลยทีเดียว ซึ่งโชว์ของ BLACKPINK กับ Lady Gaga นั้นอาจจะอยู่ในงานงานไหนสักงานหนึ่งให้ทุกคนได้เห็นกันอย่างแน่นอน ซึ่งในตอนนี้นะครับได้บอกว่าเมื่อพิจารณาในปีนี้เป็นวันครบรอบ 70 ปีของการเป็นพันธมิตรกันระหว่างเกาหลีและก็สหรัฐ มีรายงานออกมาว่ามีการแสดงร่วมกันระหว่างเกาหลีและสหรัฐ ซึ่งดารา K-POP รวมไปถึง BLACKPINK แล้วก็สาวป๊อปสตาร์ชื่อดังนะครับของอเมริกานั่นก็คือ Lady Gaga เนี่ยกำลังจะได้รวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ และจะได้รับทบทวนในครั้งต่อไปว่าจะไปจัดขึ้นที่งานงานไหน อันนี้ก็ต้องมารออัปเดตอีกทีแถมยังบอกว่าในปีนี้นะครับเกาหลีและสหรัฐนั้นได้มีการวางแผนกันเอาไว้ว่าจะจัดงานรำลึกถึงพันธมิตรเนี่ยมากกว่า 150 งานกันเลยทีเดียว รวมไปถึงงานประชุมวิชาการและกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศด้วย มีโอกาสแน่นอนที่จะได้เห็น BLACKPINK กับ Lady Gaga ได้ร่วมงานกัน แต่ก็น่าเสียดายมากๆที่งานนี้ไม่ได้มีโชว์แล้วนะครับ ซึ่งแฟนๆ ก็บอกว่ารู้สึกเสียดายนั่นแหละ แต่ว่าก็ยังดีที่ไม่ได้ไป เพราะถ้าไปแล้วต้องเจอกับปัญหาอะไรต่างๆ มากมายเนี่ย ก็ให้สาวๆ BLACKPINK ไปที่เม็กซิโกดีกว่า แล้วก็ทัวร์คอนเสิร์ตต่อไป รวมไปถึงนะครับจิลไบเดนเนี่ยคุณสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกานั้นก็ได้ร้องขอหรือว่าต้องการเสนอให้เป็น BLACKPINK กับ Lady Gaga เท่านั้นในงานครั้งนี้ ในเมื่อไม่มี Lady Gaga กับ BLACKPINK เนี่ยก็คือไม่ต้องมีโชว์นี้ในงานไปเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในโชว์อื่นๆ หรือว่างานอื่นๆนั้นเนี่ยจะมีโอกาสจริง ๆ หรือเปล่าจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน คุณภริยาของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับก็อยากให้เป็น BLACKPINK กับ Lady Gaga เท่านั้น และก็มาแสดงในงานนี้เท่านั้นนะครับ งานอื่นเนี่ยต้องไปลุ้นกันจริง ๆ เดี๋ยวก็มารออัปเดตอีกทีนะครับว่าจะมีข้อสรุปหรือว่าแถลงการใหม่ออกมายังไง แต่ที่แน่ๆในตอนนี้มีคำแถลงออกมาใหม่ว่าการแสดงของ Lady Gaga กับ BLACKPINK นั้น ถึงแม้จะถูกเลื่อนหรือว่ายกเลิกออกไปจากงานครั้งนี้ แต่จะถูกนำมาพิจารณาใหม่อีกครั้งในงานต่อๆไปนั่นเอง คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวนะครับให้ทุกคนได้ติดตามกัน ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ